สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดยางป่านะครับในเขตบางกรวยนะครับวัดนะครับสวัสดีครับหลวงพี่
ครับ
ตอนนี้เรายืนอยู่กับหลวงพี่แล้วนะครับที่วัดยางป่านะครับวันนี้คือที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นโรงที่ใช้สำหรับทำโลงศพสำหรับบริจาคให้กับผู้ที่ยากไร้หรือคนที่ไม่มีนะครับแต่ทีนี้จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวลองถามหลวงพี่ดูหลวงพี่ครับจริงๆที่วัดนี้เนี่ยคือโลงศพต่างๆที่เราเห็นเนี่ยครับคือพระเณรทำกันเองใช่ไหมครับ
ใช่
ทำกันเองโดยส่วนใหญ่แล้วก็ช่วยกัน
ช่วยกัน
ใช่ไหมครับอ๋อนี่นะครับสิ่งที่เห็นนะครับนี่คือเป็นอย่างนี้เลยนะครับคือรูปแบบออกมาสวยนะครับเหมือนที่ร้านเลยเหมือนที่ร้านได้เลยนะครับเนี่ย
ใช่
โหทั้งหมดเลยนะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับดูนะฮะ ตัวยิงตัวแม็กนะครับตัววัดนี่คือทำเป็นเรื่องเป็นราวและผมสังเกตเห็นนะฮะพี่บอกว่าด้านหลังเนี่ยคือมีตัวตัดเลยนะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับ โอ้โหเป็นแบบได้มาตรฐานมากนะครับเป็นแบบนี้เลย อันนี้คือเป็นตัวตัดเป็นตัวตัดไม้ใช่ไหมครับเป็นตัวตัดโลงแล้วก็มีตัววัดมีสเกลวัดมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งถือว่ามาตรฐานเลย นะครับและทางวัดก็จะมีไม้อัดมาสำรอง ตรงนี้นะครับ เงินที่ทุกท่านนะครับที่ญาติโยมบริจาคมานะครับทางวัดจะจัดสรรปันส่วนมาเป็นส่วนนี้โดยเฉพาะนะครับ จะเป็นตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เลยครับผม พอเราทำบุญเสร็จปุ๊บเราสามารถนำเงินใส่ซองมาหยอดตรงนี้ได้นะครับหยอดตรงนี้ได้เลยเพราะว่าที่วัดเขาจะเขียนเลยนะครับว่าตู้รับบริจาคจัดซื้ออุปกรณ์ทำโลงศพที่ผมบอกว่าไม่เหมือนที่อื่นนะครับภาพจำของเราคือการพนมมือลงไปนอนในโลงนะครับสะเดาะเคราะห์อะไรต่างๆแต่ทำบุญโลงศพที่นี่นะครับคือเราเห็นนะฮะมาดูมาเห็นเลยนะครับว่าที่นี่เนี่ยมีโรงทำโลงศพของตัวเองนะครับส่งต่อไปถึงญาติโยมจริงๆ
ขั้นตอนการทำแรกๆก็ เดี๋ยวหลวงตาเขาเอายก ช่วยกันยกไม้มาไว้ตรงนี้
คือต้องเป็นไม้อัดที่ใช้ทำโลงโดยเฉพาะอันนี้ทางวัดก็จะสั่งมาเยอะๆเลยนะครับเนี่ยนะครับมาสั่งสำรองเอาไว้ใช่เงินที่ญาติโยมที่ว่าบริจาคมาทำบุญมานะครับก็จะไปอยู่กับอุปกรณ์ที่เป็นอย่างนี้นะครับก็จะเป็นไม้อัดจะเป็นตัวนูน ทุกอย่างใช่ครับนี่คือที่นี่ทำอันนี้คือเป็นของที่วัดทำเลยนะครับไม่ได้ซื้อมาจากที่อื่นหรือไม่ได้ซื้อมาเป็นตัวอย่าง ไม่ใช่ครับอันนี้คือเป็นฝีมือของพระเณรที่นี่ท่านทำกันเองจริงๆนะครับนี่คือ เป็นการทำจากฝีมือของพระเณร แบบนี้เลยครับ อันนี้คือเป็นฝีมือพระเณรตามที่หลวงพี่ท่านได้แจ้งขึ้นมานะครับแล้วดูฮะวิธีดูฮะ ความละเอียดนะครับนี่คือเหมือนกับร้านด้านนอกเลยนะครับเหมือนกับร้านที่ทำโลงโดยเฉพาะเลยนะครับดูฮะนี่คือสติกเกอร์นี่ก็จะเป็นสติกเกอร์แบบอย่างดี ไม่ใช่แค่บอกว่าเป็นโลงขาวๆหรือว่าไม่ใช่เป็นโลงเปล่าๆนะครับแต่ว่าเป็นโลงที่มีลวดลายสวยงามแล้วก็เป็นโลงที่แบบว่า คือสวยเหมือนร้านเลยครับผมอันนี้ แล้วก็มีหลายขนาดด้วยนะครับมีของเด็กก็มี คืออันนี้คือโลงเด็กคือพูดง่ายๆว่าหลวงพี่ท่านบอกว่าขอแค่คนที่เสียชีวิตมาเนี่ย บอกมาบางคนเห็นหลวงพี่ท่านบอกว่าบางคนตัวใหญ่ นะครับคืออันเนี้ยมันเป็นโลงมาตรฐาน โดยทั่วไปแต่บางคนตัวใหญ่ตัวสูงหรืออย่างเงี้ยทางวัดก็สามารถทำให้ใหม่ได้ใช่ไหมครับหลวงพี่ นี่คือความพิเศษของที่นี่เลยจริงๆนะครับมาถึงเสร็จปุ๊บส่งต่อเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับที่ญาติโยมบริจาคมาไว้ในตู้นี้นะครับจะถูกนำมาซื้ออุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นไม้นะครับไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ไม่ว่าจะเป็นตัวนูน อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ นะครับแต่วันนี้จะให้หลวงพี่ท่านพามาดูนะครับว่าขั้นตอนมียังไงบ้าง เริ่มจากตรงนี้เลยใช่ไหมครับหลวงพี่
เริ่มจากนี้เลยโยม
มานี่คือแผ่นไม้อัดนะครับที่เห็นนี่คือแผ่นไม้อัดสีขาวนะครับซึ่งทางวัดจะสั่งมา
ใช่
หนึ่งโลงนะครับหลวงพี่ใช้ประมาณกี่แผ่นนะครับ
ประมาณเกือบ2แผ่นโยม
2 แผ่นประมาณ2 แผ่น2แผ่นครึ่ง
100
ประมาณนะครับเนาะคือสำหรับผมก็ง่ายว่าคือ2แผ่นครึ่งก็จะได้โลง1ใบนะครับพอเราได้ ไม้อัดเสร็จแล้วใช่ไหมฮะเราก็จะมาตรงนี้ใช่ไหมครับหลวงพี่
ใช่โยม
จะมาตรงนี้คือนี่ก็จะเป็นตัดวัดขนาดนะครับก็จะเป็นทำด้านข้างนะครับด้านบนด้านล่าง นะครับก็จะตัดวัดขนาดตรงนี้กันซึ่งที่ตัดเนี่ยนะครับผมดูแล้วคือแบบมาตรฐานเลย นะครับเนี่ยฮะมีการวัดสเกล
ใช่ครับ
นะฮะหลวงพี่ลองอธิบายเลยครับว่าตรงนี้เป็นยังไง
ก็ตรงนี้ก็เอา เงินบริจาคจากญาติโยมไป ลงทุนตรงนี้แหละโยม
อ๋อก็มาซื้ออุปกรณ์ทุกสิ่งอย่าง
ยกตรงนั้นมาเสร็จแล้วก็เอามาวัดมาตัดตรงนี้โยม
การตัด พอตัดได้ขนาดแล้ว
ไปวางไว้
เอามาวางพักไว้ก่อน
ใช่โยม
อ๋อพอวางไว้พักตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็ เราจะประกอบตรงช่วงไหนครับหลวงพี่ฝั่งนี้
ใช่
ตรงนี้จะเป็นที่ประกอบนะครับโดยใช้อุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ใช่ไหมฮะ
ใช่โยม
นี่คือจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆในการประกอบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวยิงตัวยึดนะครับไม่ว่าจะเป็นแม็กนะครับกาวต่างๆนะครับคือประกอบเข้าเหลี่ยมเข้ารูปเองนะครับโดยฝีมือพระเณรที่นี่
ใช่ ต้องเรียนโยม
ต้องฝึก
ใช่เพราะ พระเขาไปเรียนกันมาแล้วเขามาฝึก พระที่วัดต่อ๋
อ อ
พระ
คือมีพระบางรูปไปเรียนมาแล้วก็มาสอนต่อๆกัน
ใช่
อ๋อก็คือถ่ายทอดความรู้ต่อๆกันนะครับคือแสดงว่าพระเณรในวัดนี้สามารถทำได้ทุกรูป นะครับสามารถช่วยกันได้ นะครับแล้วก็ประชาชนด้านนอกก็สามารถเข้ามาช่วยได้เป็นลูกมือได้เรียนรู้ได้ นะครับทีนี้พอเข้าถึงการประกอบนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของการส่วนสติกเกอร์กับตัวนูนนี่คือติดทีหลัง
ติดที่หลังอยู่ ทำยังไงก็
มันเป็นสติกเกอร์ใช่ไหมครับหรือว่า
สติกเกอร์กาวเนี่ยโยม
เป็นสติกเกอร์สำเร็จ
ใช่
อ๋อโลงศพไว้สำหรับจะให้สำหรับญาติโยมที่ ยากไร้นะครับหรือว่าไม่มีนะครับให้มาขอโลงได้มาขอโลงฟรีได้นะครับติดต่อทางวัดได้นะครับแต่วันนี้จะให้หลวงพี่ท่านพามาดูนะครับว่าขั้นตอนมียังไงบ้าง
ใช่
เริ่มจากตรงนี้เลยใช่ไหมครับหลวงพี่
เริ่มจากนี้เลยโยม
มานี่คือแผ่นไม้อัดนะครับที่เห็นนี่คือแผ่นไม้อัดสีขาวนะครับซึ่งทางวัดจะสั่งมา
ใช่
หนึ่งโลงนะครับหลวงพี่ใช้ประมาณกี่แผ่นนะครับ
ประมาณเกือบ2แผ่นโยม
2แผ่นประมาณ2แผ่น2แผ่นครึ่ง ประมาณนะครับเนาะคือสำหรับเพื่อนง่ายว่าคือ2แผ่นครึ่งก็จะได้โลง1ใบนะครับพอเราได้ ไม้อัดเสร็จแล้วใช่ไหมฮะเราก็จะมาตรงนี้ใช่ไหมครับหลวงพี่ จะมาตรงนี้คือนี่ก็จะเป็นตัดวัดขนาดนะครับก็จะเป็นทำด้านข้างนะครับด้านบนด้านล่าง นะครับก็จะตัดวัดขนาดตรงนี้กันซึ่งที่ตัดเนี่ยนะครับผมดูแล้วคือแบบมาตรฐานเลย นะครับเนี่ยฮะมีการวัดสเกล
ใช่ครับ
นะฮะหลวงพี่ลองอธิบายเลยครับว่าตรงนี้เป็นยังไง
ก็ต้อง
ไม่ได้นัดอันนี้วัดยางป่านะครับเขตบางกรวย มาครั้งแรกเลยครับมาครั้งแรกโดย จริงๆก็ตกใจนะครับคือจริงๆเนี่ยภาพจำของผมเนี่ยคือการแบบพนมมือลงไปนอนในโรงนะครับพระทำพิธีอะไรอย่างเงี้ยแต่เพิ่งจะมาเห็นที่นี่นะครับที่แรกนะครับแล้วเพิ่งจะเคยเห็นแบบว่าการทำบุญโลงศพที่เป็นการทำบุญโลงศพแบบจริงๆที่เรามีส่วนร่วมจริงๆ ใช่ครับเงินที่เราบริจาคคือไม่ว่าจะมากหรือจะน้อยนะครับแล้วแต่กำลังศรัทธานะครับแต่ทุกบาททุกสตางค์นะครับเราเชื่อว่านะครับไปถึงนะครับโดยการซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะครับ ถึงแน่นอนนะครับถึง 100% รู้สึกจริงๆผมรู้สึกร่มรื่นครับจริงๆในตัววัดเนี่ยเป็นระเบียบสะอาดแล้วก็ร่มรื่นซึ่งผมมาครั้งแรก นะครับเป็นครั้งแรกแล้วก็ตกใจว่าคือในวัดคือเราอยู่ในเมืองนะครับจริงๆมันก็อยู่ในเขตบางกรวยนะครับแต่ว่าคือมีบรรยากาศร่มรื่นเหมือนอยู่ต่างจังหวัดเลยและอย่างหนึ่งนะครับคือที่ชอบที่สุดเลยคือว่าคือได้มีส่วนร่วมแล้วมาเห็นจริงๆแล้วมายืนพูดคุยกับหลวงพี่นะครับ ยังไม่ทราบใช่ครับหลายๆคนยังไม่ทราบ ทำจากที่นี่นะครับ ใช่คือ ใช่ ก็มาขอได้ก็มาขอมาติดต่อขอท่านเจ้าวาดนะครับหรือติดต่อผ่านพระลูกวัดนะครับก็เข้าสู่กระบวนการของทางวัดขอนะครับแล้วทีนี้ผมทราบมาว่าบางทีที่ไกลๆก็มานะครับมาขอเพราะว่ามีการบอกปากต่อปากนะครับสิ่งที่ผมว่าเจตนาของท่านเจ้าวาดนี้ดีมากนะครับสามารถทำให้ผู้ที่ร่วมทำบุญส่งต่อบุญ
โครงการเนี้ยค่ะเริ่มทำมานานหรือยังเอ่ย
โครงการนี้ก็ตั้งแต่ ปีที่แล้วโยม
ก็ประมาณปีเพิ่งเริ่มน่าจะได้ประมาณปีกว่าๆซึ่งผมถือว่าเป็นโครงการที่ดีมาก
ปีกว่า
โชคดีของเราที่มาเจอใช่ครับที่พวกเรามาแล้วก็ ใช่จริงๆวันนี้เป็นวันเกิดพี่สาวผมนะครับแล้วก็ทีนี้เราก็ search กันว่าสถานที่ทำบุญนะครับหลวงพี่ว่าจะทำที่ไหนใช่ จากมุมลงโลงศพจริงๆในความคิดของเราก็คือเหมือนกับว่าแบบไปหยอดตู้แล้วก็นอนโลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่คิดว่าจะมาใช่จะมาเจออะไรที่สุดยอดแบบนี้นะครับใช่ทำเองเห็นเลยนะครับแล้วทำออกมาได้ดีนะครับได้มาตรฐานเลยนะครับถือว่ามาตรฐานสวย ใช่นึกว่าสั่งมาคือจริงๆแรกๆเนี่ยผมคิดว่าทางวัดเนี่ยนำเงินไปซื้อโลงมาไว้ที่นี่แต่จริงๆไม่ใช่นะครับทำเองครับทุกขั้นตอนนะครับที่พาไปดูเลยนะฮะเนี่ยตั้งแต่ซื้อไม้มานะครับซื้อตัวตัดตัววัดมาประกอบเข้าเหลี่ยมต่างๆทุกสิ่งอย่างเนี่ยวัดเป็นลงมือเองหมดเลยนะครับโดยฝีมือพระเณรในวัดทั้งสิ้นนะครับซึ่งถือว่า เป็นการเข้าถึงที่ดีมากๆเลยอะครับ ผมชอบมากเลยนะครับที่นี่ ดูสิฮะนี่คือเป็นโรงเรือนเลยนะครับเนาะหลวงพี่เนาะเป็นโรงเรือนที่ใช้สำหรับในการทำแล้วเนี่ยคือโรงสำเร็จนะครับสามารถเปรียบเทียบได้เลยว่าสามารถ ดูได้ดูดีมีมาตรฐาน นะครับผม ขอบคุณใช่ขอบคุณทางหลวงพี่นะครับขอบคุณหลวงพี่ ใช่ครับแล้วก็ฝากนะครับฝากทุกๆท่านนะครับที่อยากทำบุญนะครับแนะนำมาวัดนี้นะครับวัดยางป่านะครับ search เลยฮะใน Google วัดยางป่าเขตบางกรวยก็จะขึ้นนะครับสังเกตง่ายๆนะครับทางเข้าประตูทางเข้าก็จะเป็นเหมือนโลหะ นะครับเข้ามาเป็นเลสสเตนเลสเนาะครับสเตนเลสนะครับแล้วก็สวยมากเข้ามาในวัดร่มรื่น
เดี๋ยวเราให้คุณหลวงพี่ฝากอะไร
ฝากอะไรถึง <laughs> ก็
ทำอวยพร
มาครับ
ปีใหม่แล้ว
ปีใหม่ก็อวยพรนะครับ <laughs> ถือว่าดีมากนะครับถือว่าจริงๆดีมากเลยอยากให้ทุกท่าน มาได้นะครับเทศกาลอะไรต่างๆเหล่านี้มาได้
มาได้โยม ใช่โยม
ใช่ครับ
ปีใหม่ก็มีงานวัด ที่จัด31นะโยม
อ๋อวันที่31นี้นะครับปีใหม่ทางวัดจัดงานปีใหม่ด้วยนะครับถ้าท่านใดสนใจไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปต่างจังหวัดไม่ได้เดินทางไปไหนก็เรียนเชิญมาทำบุญที่วัดนี้นะครับแล้วคนทำบุญก็มั่นใจได้ 100% เลยนะครับว่าเงินทุกบาททุกสตางค์จะมากจะน้อยนะครับที่มาจากใจนะครับคนที่ทำบุญนะครับมาถึงแน่นอนได้ใช้แน่นอนแล้วสิ่งที่เราทำก็ถึงมือผู้รับแน่นอนนะครับขอบพระคุณมากครับผม
อนุโมทนาสาธุโยม
ครับผม